สการฟาร์มนะครับอาอยู่ทางอำเภอหนองวัวซอนะครับอำเภอหนองวัวซอวันนี้ขอบคุณทาง
ครับ วันนี้บ่าวผมพามาชม การประกวดควายงามนะครับ ลุ่มน้ำโขงครับที่สะไครนะครับอำเภอสะไครนะครับพี่น้อง
อ่าเสี่ยต้นนะครับพาเจ้ารีโอมาร่วมงานร่วมพิธีเปิดด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
นี่ครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังประกวดครับผม
ถึงว่าบอกว่าห้าปีฟันน้ำนมเพิ่งหลุดเป็นไปไม่ได้
โอ้เบิ่งครับนี่ยางไงนะครับ
อ่ะครับเดี๋ยวตัวต่อไปเลยครับ
ตอนนี้กำลังประกวดนะครับ
ตัวต่อไป
เอามารับชมกันได้ครับผม
อ่ะเดี๋ยวดูควายดำแล้วก็สลับด้วยควายเผือกนะครับ
เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งครับผม
ตัวต่อไปครับไข่มุกขาวครับ
ว่าในงานเพิ่นเป็นยังไงนะครับ
นีค่ะ พี่ไข่มุกขาวอายุ 8 ปีครึ่งนะคะพ่อของเขาคือพ่อเพชรกำแพงค่ะแม่ไหมนะคะ
นี่นะครับพี่น้อง ในงานนะครับตอนนี้เพิ่นกำลังประกวดกันครับ
ตัวนี้สูง 160เซนติเมตรบวกลบได้นะคะ ตอนนี้เปิดรับผสมอยู่ที่ 3,000 บาท เจ้าของบอกว่ารอผสมจนติดได้เลยค่ะ น้ำเชื้อมีขายวันนี้นะคะ
โอ้มีตัวใหญ่งามครับพี่น้อง
3,500 บาทรับไปเลย 15 หลอดค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อที่หมายเลข โทรศัพท์หมายเลข 096 ค่ะ 426 5591อ่าพี่เอ็กซ์นะคะ คุณซับฟาร์มอุดรธานีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้ก็หนึ่งชุดให้ถึงสิบห้าหลอดใช่ไหมครับครับ
นี่ครับ
มีหลายตัวมีตัว
งานนี้
คุณซับฟาร์ม
สวยๆครับ
มีรถแรกแจกแถม
เป็นควายเผือกอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ส่งลูกเดินสนาม
ควายเผือกครับผม
เยอะพอสมควรนะครับไปสนามไหน จะเห็นนะครับลูกของไข่มุกขาวนะครับ ที่ลงสนามครับเดี๋ยว
ครับ
ชมตัวต่อไปเลยครับ ตัวต่อไปนะครับ เจ้าดาวรุ่งครับ เจ้าดาวรุ่งขอเชิญตัวแทน ยกมือนะครับ คนที่จูงควายเจ้าดาวรุ่งครับเดี๋ยวพี่น้องเราจะได้อ่าเห็นตัว
อ่าอันนี้นะครับ กวาดควายไทยลุ่มน้ำโขง
อ่า ชัดๆเลยนะครับ ว่าคือใครเชิญครับ
ก็สวัสดีพี่น้องชาวควายและคนรักควายทุกท่านนะคะ วันนี้จากแสงคีรีฟาร์มนะคะ เราจะมาแนะนำพ่อพันธุ์อีกหนึ่งตัวนะคะ
อ่าพี่น้อง
สำหรับพ่อพันธุ์ตัวนี้มีชื่อว่าเจ้าดาวรุ่งยักษ์อุดรเป็นลูกชายของลุงเพชรกับแม่เหล่าอุทัยนะคะ
พามาเบิ่งตัวนี้ครับ สาวสวย ทายความ
ก็ถือว่าเป็นอุทัยเลือดร้อยนะคะเออสำหรับเจ้าดาวรุ่งยักษ์อุดรของเรานะคะสังกัดอยู่ที่เอ่อบ้านเทื่อมนะคะ
โอ้วัวตัวนี้ใหญ่มากครับผม ไม่รู้ว่าชื่ออะไร
บ้านเทื่อมตำบลเขือน้ำอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีของเรานี่เองนะคะ ใกล้ ๆนะคะเออสำหรับตอนนี้เราก็เปิดผสมจริงนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้มีน้ำเชื้อนะคะ ก็จะเป็นเร็วๆนี้ค่ะ แต่ว่ายังไม่แน่นอนนะคะเอ่อเปิดรับผสมพันธุ์.